ชาวไชโยยิ้มหวาน งวดนี้เจ้าโอเลี้ยงจัดให้ เน้นๆ ชัดๆ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน 2564 เวลาพักผ่อนหลังรับประทานอาหารเสร็จในวันหยุดดีๆแบบนี้ ก็จัดไปอีกหนึ่งแนวทาง ที่แฟนคลับเจ้าโอเลี้ยงนกเอี้ยงแสนรู้สุดปังถึงกับยิ้มหวาน เพราะงวดนี้น้องจัดเต็มจิกให้เน้นๆชัดๆจัดไปจ้า แน่นอนค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเป็นแฟนคลับเจ้าโอเลี้ยง น้องนกเอี้ยงดำแสนรู้ที่ทางท่านเจ้าอาวาสวัดเยื้องคงคาราม ตำบลเทวราช อำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองได้เลี้ยงไว้ หลังจากที่ลูกศิษย์วัดได้นำมาถวายเมื่อประมาณ 1 ปีก่อน ก็คงไม่กล้าปฏิเสธว่ามีหลายครั้งหลายหนมาก ที่ชุดตัวเลขที่น้องจิกเสี่ยงให้จะทำให้พวกเราสมหวังไปตามๆกัน แต่ก็ยังว่าค่ะมีผิดมีถูกบ้างก็ถือเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าไปแล้วถ้าพูดถึงความดังความน่ารักณเวลานี้ตอนนี้น้องก็ไม่เป็นรองใครจริงๆค่ะ ดังนั้นถ้าจะเด็ดจะปังขนาดนี้มาในวันนี้งวดวันที่ 1 กรกฎาคม 64 ที่จะถึงนี้ น้องก็ไม่ทำให้พวกเราผิดหวังอีกเช่นเคย เพราะจากการเปิดเผยของหนุ่มใหญ่วัยกลางคนที่ได้มีโอกาสเดินทางไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆณวัดเยื้องคงคารามแห่งนี้ และก่อนกลับก็ไม่ลืมที่จะแวะไปเยี่ยมเยือนป้อนอาหารและเสี่ยงขอเลขเด็ดจากน้องโอเลี้ยง เพื่อหวังมีโชคมีลาภอีกงวด ซึ่งก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ เพราะจากการนำม้วนกระดาษที่เขียนตัวเลข 0 ถึง 9 แล้วยื่นให้เจ้าโอเลี้ยงจิกให้ งวดนี้น้องก็ไม่รอช้าจัดให้เน้นๆด้วยการจิก 2 ครั้งได้เลข 2 ตัวชัดๆ 36 63 ชัดๆอีกรอบนะคะ 36 63 แต่ว่าไปแล้ว 6 กับ 9 ก็คือเลขเดียวกัน ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบชุดนี้ก็อย่าลืม 3993 กันด้วยนะคะ สาธุค่ะเพื่อนๆทุกคน ยังไงงวดนี้เรามาลุ้นกันต่อ ว่าเจ้าโอเลี้ยงจะทำให้แฟนคลับยิ้มหวานกันอีกไหม แต่ก็ยังว่าค่ะของแบบนี้ก็ไม่แน่ไม่นอน เพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดู ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสมหวังปังๆกับชุดเลขที่ชอบที่ซื้อกันนะคะ สาธุ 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 ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าป๊ะด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รวยๆเฮงๆนะคะ จุ๊บๆ